วันนี้นะคะเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศึกษานิเทศ ในระยะหลังการพัฒนา Post Training ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับชมกันเลยค่ะ
วันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.สมเกียรติ ชิดไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน และบรรยายพิเศษ หัวข้อการเป็นศึกษานิเทศมืออาชีพในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการประชุมเชิงปฏิบัติการ นิเทศเชิงประชุม ศึกษานิเทศผู้เข้ารับการพัฒนาระยะหลังการพัฒนา Post Training ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขตตรวจราชการที่ สิบสาม นายวชิรวัฒน์ วัฒนสันติพงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ครั้งนี้มีคณะวิทยากรพี่เลี้ยงที่เปี่ยมไปด้วย ภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิฐาน ภูมิเชี่ยวชาญประสบการณ์การเป็นศึกษานิเทศมืออาชีพ ให้คำแนะนำสะท้อนผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงาน Best Practice ของศึกษานิเทศ ประกอบด้วย นายยันยงผิวอ่อนจากสพป.สุรินทร์ นายอนุสรณ์หงขุนทศจากสพม.นครราชสีมา นางสาวจตุพร แปวไทยสงฆ์จากสพม.บุรีรัมย์ นางสาวจงกล ผลประสาทจากสพป.นครราชสีมา นางสาวอภิญญาบุญอุไรจากสพม.บุรีรัมย์ ณ โรงแรมโคราชโฮเทล อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ กิจกรรมตอนนี้นะคะ เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Best Practice ของศึกษานิเทศเป็นรายบุคคล และรับฟังคำเสนอแนะจากวิทยากรพี่เลี้ยงและผู้ทรงคุณวุฒิเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
บรรยากาศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงาน Best Practice ของศึกษานิเทศแต่ละจังหวัด จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิ ดร.ยันยงผิวอ่อน ร่วมวิพากษ์ผลงานศึกษานิเทศในครั้งนี้ด้วย บรรยากาศการประชุมเชิงปฏิบัติการอบอุ่นเป็นกัลยาณมิตรราบรื่นสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ศึกษานิเทศศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คิดใหม่ คิดล้ำ นำวิชาการ